ออโต้มาร์ทสวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการคืนสินค้าใน Lazada ไปดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรก ไปที่หน้าบัญชี จากนั้นเลือก ดูรายการสั่งซื้อทั้งหมด เลือกคำสั่งซื้อที่ท่านต้องการคืน คลิก คืนสินค้า คืนเงิน จากนั้นกรอกคำร้องขอคืนสินค้า และแนบรูป วิดีโอ เพิ่มเติมในขั้นตอนนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วไปที่คืนเงินผ่าน เพื่อเลือกช่องทางการคืนเงิน จากนั้นรอร้านค้าตอบกลับภายใน 3 วันทำการ ไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับคำตอบของทางร้านจะมี 3 แบบด้วยกันนะครับ 1. คืนเงินทันที โดยคุณไม่ต้องส่งสินค้าคืนกลับมา 2. ร้านค้าขอให้ส่งสินค้าคืน 3. ร้านค้าปฏิเสธการคืนสินค้า ในคลิปนี้จะเป็นคำตอบกลับในข้อที่ 2 ร้านค้าขอให้ส่งสินค้าคืนนะครับ ร้านค้าจะดำเนินการต่อ หลังจากที่ทำการตรวจสอบสินค้าของคุณแล้วเท่านั้น จากนั้นไปที่หน้าการคืนสินค้า แล้วเลือกกรุณาเลือกวิธีการจัดส่งสินค้า มี 2 ตัวเลือกดังนี้นะครับ 1. ส่งสินค้าเอง ผ่านทางสาขาขนส่ง 2. ให้ขนส่งเข้ามารับสินค้าคืน เจ้าหน้าที่ขนส่ง Flash Express จะเข้ามารับสินค้าตามที่อยู่ของคุณ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับ คุณสามารถเลือกวิธีที่สะดวกได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ วิธีการง่ายๆทำตามได้สบายๆเลยใช่ไหมล่ะครับ ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับออโต้มาร์ทยินดีให้บริการ สวัสดีครับ